สวัสดีนักเรียนป .6 ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนที่กำหนดให้นะครับหลังจากที่ครูสั่งการบ้านไปแล้วครูจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง2ข้อนะครับหาตัวประกอบนะครับทั้งหมดนะครับ ข้อ1ครับ22ครับ22ครับ จำนวนไหนบ้างที่หาร22ลงตัวแน่นอนครับมี1ครับ1กับตัวมันเองครับครูจะเขียน1กับ22ครับ มันจะจับคู่กันครับ1คูณ22ก็ได้22ครับ หมายถึงหาจำนวนที่หารจำนวนนี้ลงตัวนะครับก็จะเป็นตัวประกอบของจำนวนนี้ทั้งหมดครับ ต่อมาครับอะไรครับ2คูณ11ครับ ก็หมดแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับข้อ1ครับ ต้องเขียนว่า มี ตัวประกอบคือ22นะครับคืออะไรบ้างก็เขียนลงไปครับ1 2 11และ22ครับ ต่อมาครับ37ครับ37ยิ่งง่ายเลยครับ37มี ตัวประกอบคือ แน่นอนครับ มี1กับตัวมัน เองครับคือ37แต่ อะไรครับก็มี2ตัวนะครับ ทำไมถึงมี2ตัวครับเพราะ37เป็นจำนวนเฉพาะครับจำนวนเฉพาะมีตัวประกอบเพียง2ตัวก็คือ1กับตัวมันเองครับจบแล้วครับ ฝากให้นักเรียน ทำข้อที่เหลือด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับของครูด้วยครับสวัสดีครับ